คือตอนนี้กูประสบปัญหาเว้ย กูกินซาลาเปาหมูสับไปแล้วตอนนี้กูเลอเป็นกลิ่นกระเทียม
แล้ว
กูรำคาญมันมากเลย มาเรียบาร์เบอร์ คือมึงไม่เป็นแบบเลอเป็นกลิ่นไอ้เครื่อง
มาเรีย
หมูสับอะ
เออก็นึกออกนะพี่แต่ว่ามันก็ไม่น่าเป็นอะไรมากปะ
มันทรมานอะแบบมันลมมันตีขึ้นมาแล้วแบบ มันเหม็นอะ กระจกว่ะ
อ๋อ กระจกสีดำ
สวิตช์ไฟอยู่หลังห้องครัว
กระจกสีดำ
ห้องครัวหลบได้อ้าวเจอกระดูกแล้วด้วย
กระจก
ไม่นานก็ใส
กระจกใครถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
ห้องนอนทางขวาหลบได้ครับ
สปอยเลยไหม อยู่ไหน
ข้างบนห้องอะไรมีขีดขาวๆวะ
ข้างบน
เจอห้องผียังจะได้ไม่ต้องเอาอันนี้
ห้องซ้ายเหรอ
อย่าบอกนะห้องนี้
เข้าไป
ห้องอะไรมี radiator ขาวๆบ้างอะ ห้องครัว เอ๊ะ ห้องนี้เหรอ
ห้องครัว
กูส่องอีกทีดีกว่า
ไหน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 เดี๋ยวกูส่องให้
อ่ะ
ไปรับ
ใช่
อ๋อตรงนี้
มันเห็นแค่
ใช่ไหม
ตรงนี้
โอเคกูไปกินยาก่อน
เออเนี่ย
อ่ะกล้องอยู่นี่
ด้วยด้วย ไปกินด้วย
โคตร speedrun
ห้องกินข้าว
กูวางคืนไม่ได้อ่ะเอาได้ละ
เวทที่ทำอะไรบ้างวะ อ๋อ sanity 25ผีเหยียบเกลือถ่ายรูปผี
ต้องถ่ายรูปผีด้วยเหรอ
ใช่มีถ่ายรูปผี
หนูว่าห้องกินข้าวมันอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า10เลยนะเดี๋ยวก่อน
หรอหรือห้องนี้
เฮ้ยแต่ที่ส่องกระจกมามันแพนมาทางนี้นะเนี่ยเห็นเป็นต้นไม้
มันอยู่ได้สองสามห้องไงหรือ hallway หรือห้องหลัก
แล้วก็เห็นเป็นตู้หนังสืออะ หรือว่ามันมีห้องไหนอีกอะ
ตู้หนังสือก็ห้องเฮียนี่ดิ นั่นไง
เนี่ยมันโยนของแถวเนี้ย
เฮ้ยออฟออฟออฟห้องครัวว่ะ
โอ้โหเมื่อกี้มันโยนใหญ่เลย
อยู่ห้องครัว
สัตว์
ใครมี EMF อะพลอยไม่มีเจี๊ย7
อยู่
องศาอยู่แถวเนี้ย
โยนตรงไหนวะ
อยู่หน้าบ้าน
นี่
4 องศา
โอ้4 องศา
ถ่ายเนี่ย
1 องศา
อ๋อนี่ไงมันมีต้นไม้อยู่แล้วเมื่อกี้นี้มันแพนกล้องมาทางนี้
0.5
เลยเห็นตู้หนังสือ
เฮียฟิต
อ่า freezing
ไม่ใช่ freezing ไม่ใช่ freezing
freezing ป่ะ
ghost event
โอเค
เฮ้ยฟีดเปล่าวะออฟเห็นควัน
ควัน
ผมก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
ฟีดฟีดฟีด
มึก ฟีดเหรอ
เออเนี่ยควัน
เมื่อกี้กูเห็นเป็นควัน ghost event อ๋อเฮียเออควัน
เทอร์โมอยู่ไหน
freeze ละ อ่ะสมุด
Are you here?
กล้องถ่ายรูปอยู่นี่นะ วางไว้คู่ EMF เนี่ย
โอเคครับ
ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลย
เนี่ยชัวร์ซิ่ง-4เนี่ย
Are you here?
มันโยนของอยู่เนี่ย
Are you close?
โคลสอะไรเหี้ยมันโยนของใส่หน้ามึงอยู่เนี่ย
How did you die?
โยนอะไร
อากาศร้อนแบบร้อนแบบไม่น่าเชื่อเลยวันเนี้ย
Talk to me.
ร้อนตกแล้วนะตอนเย็นฝนตกไปทีนึง
ถ้าตอนเย็นฝนตกหนักด้วย
Are you close? Talk to me ไอ้สัตว์ freezing กันอยู่หน้ากูเหลือเกิน
มันไม่คุยกับมึงแล้วล่ะ
โอ๊ตมึงไม่อ่อนโยนกับมันเลยอ่ะ
Hello, babe.
เอากล้องถ่ายรูปไว้นี่กันเนี่ย
ผีหักคอมันทีหรือกูจ้าง20เหี้ย หมั่นไส้
Are you here, babe?
Oh, he touched the door.
ไม่มีไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นรอยนิ้วมือเลย
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเสียใจ
ไม่เห็นดอทด้วยไม่เห็นออบด้วย
บ้านะ
หรือออกมันอยู่ข้างบน
หรือมันอาจจะเป็น นักเขียนหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน
อาจจะใช่
สมุดเอาไปแล้วปะ
เอาไปเล่มเนี่ย
สมุดวางอย่างเนี้ย
เอาเกลือไป สมุดอยู่บนเคาน์เตอร์อ่ะเดี๋ยวเอาไปอีกเล่มหนึ่ง
ว่า อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เขียนที่รูปผี
แต่มัน
ชาลา เฮชาลาอีเวนต์
ถ่ายไม่สนละไอ้เหี้ย
โอดีเวส
โกสองดาว ผี มึงเอาเหยียบเกลือสิ
ตั้งแต่ไลจูก็ไม่มีตัวไหนที่ทำให้ฉันเร้าใจอีกเลย
เนี่ยวางเกลืออย่างเงี้ยแน่นอน
ชาลา เฮชาลา
ไม่เห็นเหยียบเลย
มันน่าจะกระโดดได้นะเกมนี้
อ๋อฮะ
จะกระโดดไปไหนวะ
กับปีน
อ่ะเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
ไปไหน อยากจะได้ไปไหน
ขึ้นโต๊ะ ปีนขึ้นโต๊ะขึ้นตู้
มันแย่มากเลยนะเดี๋ยว
โอ้ดับเทียนเร็วจังเลยอ่ะ เพิ่งแบบวางก็ดับเทียนเลยอ่ะ
ถ้าวาง พัด ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหี้ยมากเลยเนอะ เอาแทง
เกลืออยู่บนโต๊ะนี่ยังไม่ได้ใช้นะครับ
ศาสนา
โอ้ยสัตว์เรืองแสง
โอ้โห
ดูหมิ่นจีซัส
พายใส่แสงให้ด้วยจะได้ปิ๊งปิ๊ง
โคตรแย่
เหมือนเรืองแสง
ไอ้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพลอยใส่ว่าไม่โอเคพี่หนูว่าไม่มันไม่ได้อะต้องอย่างนี้
เดี๋ยว
ด้านไง
ผีเด็กไอ้เหี้ยโอ้ยกู ขอโทษ
ตายที่ไหน
มีการสูญเสีย
มีคนตาย คนที่ดูหมิ่นน่ะ คนที่ดูหมิ่นจีซัส
ตายคาที่อยู่ตรงนี้นี่เอง
เป็นไงล่ะครับเรื่องแสง
ช็อกเลย
โอ้ จีซัสให้อภัยท่านแล้ว
เนี่ยพลอยนะ ก็เตือนพี่ออฟแล้วว่าอย่าทำอย่าทำเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยพี่ออฟก็ไม่เชื่อพลอยเห็นไหมล่ะ
จีซัสให้อภัยท่านแล้ว ขอให้ท่านไปสู่สุคติ อาเมน
เนี่ยถ่ายรูปพี่ออฟก่อนหนึ่งช็อต ถ่ายสวยๆโอ้เสียดายถ้าตายตายคู่กับแบบหำศักดิ์สิทธิ์นี่น่าจะแบบดีอ่ะ
นี่ตายหน้าหำศักดิ์สิทธิ์ยังไม่พออีกเหรอ
เศร้าจัง
และใครสนดีดเปียโนเนี่ย
โยนแหละ
ยังไม่เจออีกกันเลยใช่ไหมหลักฐาน
ยังไม่เจอ แต่จากเมื่อกี้รู้ว่าไม่ใช่ Revenant
ได้เจอ freezing อันเดียว ไม่ใช่เล็บไม่ใช่เล็บถ้าเล็บแบบพี่ตายไปอีกคนแล้ว
ไม่ใช่ Revenant แน่ๆ เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนเนี้ย คิดว่าเฉดอะไม่น่าใช่
มันเหยียบไข่
แต่มันวิ่งเร็วมาก จริงๆ
เพื่อนเข้ามาเร็ว เพื่อนเข้ามาเร็วมันคว้างของใหญ่เลยเพื่อน
กำลังจะไปคุยแต่ตอนนี้เรามีแค่ freezing ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าคุย
อืม
เชี่ยมันคึกจังวะ
แม่งวิ่งเร็วมากอะแบบได้ยินเสียงตุ๊บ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 
กูตายแล้วมึงคึกจังวะเพื่อน
เห็นแบบเหมือนจะแบบซอยยิกเลย
เชี่ยตรงนี้มันมาถึงตรงนี้เลยเหรอ Where are you?
จินหรือ เปล่า จินหรือเปล่า
Are you here?
ชิบหาย นี่กำลังเข้าบ้าน
แตกคู่ เฮ้ยไม่เร็วเว้ย
โอ้ยตายสัตว์ไม่ทัน
แตก
โอ้โหไม่ทัน
ยินดีต้อนรับ
Welcome to the Underworld
พี่เอาไปทำหำศักดิ์สิทธิ์อะ
หยุดลาแล้ว
<laughs> อ่า
ตัวดีแล้วมันเนี่ย เสียเดียวเอา
เฮ้ย
กด B กด B
ไอ้บอลครับ
กด B ทีหนึ่ง
อ่ะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
หนูพี่อะกดหนู
ดังละ Demon ว่ะ
ตายหมด
พี่ว่า Demon ไม่ก็ Twin อะ
ไม่นะ แล้วพี่ทำไมตา
แตก
เชี่ยนี่มันผลกรรมนี่หว่าไอสัตว์
หำศักดิ์สิทธิ์ หำศักดิ์สิทธิ์ Twin
พิธีกรรม
เดอะตวิน
ศักดิ์สิทธิ์แท้งทองแม่งไอ้เหี้ย
ไอล่ะ